เย็นนี้กุ้งก็มาแกงหน่อไม้นะคะ ตามสไตล์กุ้งเลยค่ะ เราซื้อหน่อไม้ดองนะคะ ขวดละ 10 บาทนะคะเพื่อนๆ หน่อไม้เขาอ่อนเขานิ่มมากเลยนะคะ แต่เราต้องล้างก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะเค็มๆเปรี้ยวๆเนาะเขาหมักดองเนาะ แต่หน่อไม้เขานิ่มมากเลยนะ เราล้างสักหนึ่งน้ำนะคะ ค่อยไปต้มนะคะ ล้างให้น้ำเค็มมันออกเนาะ ล้างน้ำเค็ม แล้วเราก็ต้มนะคะ ต้มสักหนึ่งน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ ต้มให้น้ำเค็มน้ำเปรี้ยวแล้วต้มให้มันเดือดนะคะ ให้มันกะว่าเดือดสัก ต้มให้มันเดือดสัก5 นาทีแล้วเราก็รินน้ำที่ต้มนั้นออกแล้วเราก็ใส่น้ำใหม่มาต้มใหม่นะคะ มันจะได้หายเค็มนะคะ พอต้มรินน้ำเสร็จแล้วเราก็มาต้มน้ำที่สองนะคะ แล้วทีนี้ก็ค่อยใส่เกลือลงนิดนึงนะคะ ใส่เกลือลงนิดนึง แล้วก็ผงนัวนิดนึงนะคะ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังหน่อไม้ให้มันมีความอร่อยนะคะ ต้มสักพักนะคะ เราก็ไปยีน้ำยานางนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตำเครื่องนะคะ มีข้าวเบือกับพริกนะคะ ไอ้ข้าวเบือข้าวที่เราไปแช่เนี่ยจะเอาข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้นะ แล้วแต่นะคะ มีข้าวอะไรก็แช่ สามารถเอามาตำเป็นเครื่องได้เลยกับพริกนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำยานางที่ยีไว้นะคะ หน่อไม้เขานิ่มมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องที่เราตำนะคะ มาตักใส่ได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาปรุงรสกันนะคะ สูตรนี้อร่อยมากเลยค่ะ ง่ายนะคะ แบบบ้านๆบ้านๆนะคะ สูตรบ้านๆมากๆนะคะ ใส่คนอร์นะคะ รสดีแล้วก็ผงนัวนิดนึง แล้วก็น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ เพื่อตัดเค็มตัดไอเขาเรียกตัดอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ก็ใส่ <laughs> ปลาร้าสูตรนี้อร่อยมากค่ะ ปลาร้าปรุงรสสูตรนี้นะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะคะ อ่านทุกวันนะคะ แต่ก็จำไม่เคยได้นะคะ ไม่รู้สมองทำด้วยอะไรนะ <laughs> ปรุงรสนะเรามาใส่เห็ดนะคะ กุ้งใส่เห็ดเข็มกับบวบนะคะ ใส่แค่นี้ก็พอและอร่อยแล้วนะคะ เราก็คนคนคนให้เข้ากันนะคะ ให้มันสุกก่อนนะคะ ให้กะว่าน้ำยานางจืดแล้วเราค่อยมาใส่ใบแมงลักที่หลังนะคะ คนๆให้บวบสุกให้เห็ดสุกก่อนนะคะ แล้วเราก็มาใส่ใบแมงลักกันนะคะกะว่าจะปิดแก๊สแล้วค่อยใส่ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักใส่แค่นี้ก็พอละ ไม่ต้องให้มันสุกมาก แค่นี้ก็อร่อยเวอร์ค่ะ อร่อยมากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปกุ้งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากติดตามด้วยเด้อ ไปแล้วจ้า